เปิดเลยแล้วกันตอนแรกว่าผมจะรอการ์ด การ์ดบอสครบนะครับก็ไม่รอแม่งแล้ว ก็ทำได้ครับเรื่อยๆกันผมทำเรื่อยๆนะครับ ก็แนะนำเปิดเลยว่ะเปิดเปิดอะได้มากล่องหนึ่งแถวหนึ่งตอนนี้ก็ยังใกล้ละอีกนิดนึง ก็อันนี้ส่วนที่เหลือเป็นการ์ดบอสอะมันเก็บยากมากเลยนะผมว่า โอเคช่างแม่งแล้วกันตอนนี้ผมก็ เปิดอะเขาเรียกเปิดเปิดของที่มีก่อนก็ เรียกว่าอดใจอะอดใจพยายามที่จะไม่เปิดอะมันผมทำลองทำสูตรนี้กันสูตรแรกอะ สูตรเปิดกล่องนะครับผมเดินวนสามรอบแท่นน้ำแข็งสามรอบ หนึ่งครับอ่า ไปครับผมสองครับ สามครับอืม สี่ครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ GangEarthV2 นะครับผมนะก็ มาแล้วนะครับผมนะกับวันแม่นะผมก็วันอังคารนะครับผมนะก็ เมื่อวานก็ไปเที่ยวมาผมไปไหว้พงไหว้พระนะครับผมนะ เรียกวัดบัวลอยก็โอเคไปล้างไปอาบน้ำจระเข้ กดลกเลย นี่ครับผมมาเดินแม่งหลายรอบไม่รู้กัน เปิดไปนี้ก่อนอันนี้ไม่รู้มันเปิดแล้วได้อะไรนะแล้วกล่องกล่องที่มันบิง กล่องที่มันบิงมันจะเป็นอย่างเงี้ย อะไรเอ่ยไม่รู้ได้อะไรนะ พอได้กล่องอีกชั้นหนึ่งเย็ดแม่งโอเค ก็คือได้กล่องอีกชั้นหนึ่งเป็นกล่องม่วงนะ กล่องนี้จะ ห้า เอ็ม ที่เหลือน่าจะแบบ กล่องเออเป็นกล่องหมดแหละ คงไม่มีเบิ้ลนะผมว่า คุณนึกว่าคุณว่าเปิดกล่องได้กล่องอ๋อเปิดกล่องได้กล่องโอเคแล้วก็ได้คูปอง มาเดี๋ยวผมอ่ะจะคูปองอาจจะซื้อเป็นรูปแบบ ห้า เอ็ม เพราะว่าวะ หาเรื่องให้หาเรื่องเสียตังค์เลย แล้วอยากเขาเรียกอยากอยากร่ำรวยก็ต้องให้ลงทุนนะเออเสี่ยงโชคนะครับผมมันเป็น เกมมันเป็นเกมเสี่ยงโชคนะครับผมเกมสมัยนี้เสี่ยงโชคผมแล้วผมพูดเลย นะ เสี่ยงโชคอ่ะส่วนมากก็เสี่ยงโชคอ่ะเออสุดท้ายเป็นไงคนไทยเป็นไงชอบ ชอบไปตู้คีบไปแค่คีบเห็นปุ๊บคีบจัง นั่นแหละ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ แล้วมีแต่มีแต่พอดีแล้วนะผมมากล่องสีฟ้า เฮ้ยเราต้องไปซื้อคูปองด้วยใช่ปะ มันเป็นเปิดการมันคือมันเป็นการเปิดเอกระทึกเลยแต่นี่คืออะไรวะ บี หนึ่ง วี หนึ่งจุดสอง ticket คูปอง มาได้ วี สอง ห้า เอ็ม เหรอวะ กี่บาทวะ ห้าสิบได้สิบกล่อง โอ้ยสิบกล่อง วีเจ็ดสิบห้ากูจะพอเนี่ย หมดแล้วหมดแล้ว ร้อย M ร้อย M พอร้อย M นะ ก็แค่กำไรเหรอวะผมไม่รู้เหมือนกัน เหลืออีกยี่สิบห้าตั๋วยี่สิบห้าตั๋วก็ประมาณห้าตั๋ว อ่ะอีกห้าตั๋วก็เอาให้มันเป็นจบๆแล้วกันนะ เปิดอย่างละครึ่ง ไม่ครึ่งเลยมันไม่ได้ เห็นเขาบอกว่าเปิดได้ได้กันดีได้ได้ดิบได้ดีนะเว้ย แต่ดูให้ดูผมไม่จะเปิดได้ดิบได้ดีเหรอ อันนี้เหลือห้าอันนี้ M หนึ่งแค่ต่างกันวะ มาไม่ได้เหลือแค่เหลือทุนอยู่ ทุนที่ถ้าตีแหกทีนึงก็หายเกลี้ยงแล้วนะ ยี่สิบห้า M ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้า M นะครับผมนะก็มูลค่าเท่าไหร่ ตอนนี้มันบาทเท่าไหร่บาทจุดหนึ่งจุดแปดนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สอง สองร้อยกว่าบาทโอเคได้อยู่ ก็เขาเรียกปาดเหงื่อแรงใจนะครับผมนะ อันนี้ก็ได้ทิกจากหัวกิวมาเห็นเขาบวกเอ็กตีมสองติดนะครับผม หัวกิวจอนนะครับผมนะอยู่หัวกิวจอนเขาเดินวนสามรอบเดินเนี้ยเดินเดินทำไมวะก็ไม่รู้นะ ผมว่าเออเดินทำไมคนอื่นเขาถามเดินทำไมวะแต่ตี อี เอ็กซ์ ติด ไม่ธรรมดาหรอกแม่ เดี๋ยวผมแบบเขาเรียกว่าโด่งดังให้ดูนะครับผมเปิดคลิกเดียวรู้เรื่องนะ แล้วเขาไปนั่งเปิดตรงนี้ นั่งอีกตรงนี้นะ เปิดกล่องแรกไปสองกล่องนะครับผมกดไปที่เปอร์เซ็นต์จิ้มจิ้มไปนะเปิดไปโป๊ะ เปิดเนี่ยยา จี เอ็ม มา ใครใครเคยโกหกแม่บ้างครับผมผมอะเคย เคยโกหกเรื่องอะไรวะ เรื่องจะไปโรงเรียนเว้ยเออแต่ไปร้านเกมเออนั่นแหละ เรื่องผม สมัยเมื่อนานมาแล้ว มาสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด เป็นเนี่ย นะ ผมจะเปิดจิ้มที่กล่องอ่ะมันเขาเรียกว่ามันช้าช้าแต่ชัวร์นะครับ ไปที่คำว่าใช่นะครับใช่ แหม happy birthday มาตายแล้ว โอ้โหยา ผมมากก็ยานะผมว่า ผมประกอบการก็ยา นี้ อันนี้ธรรมดามันก็แบบยานะ เฮ้ยได้ อี เอ็กซ์ เจ็ด มาหนึ่งหนึ่งอัน เปิดเปิดเปิดอะไรดีสุดแล้วกล่องสีฟ้าเนี่ยผมเปิดไอ้นี่ดูดีกว่า ของดีของดีไม่มีของมีของดีไม่มีไม่ได้มีอยู่ในนี้นะครับผมนะ เชียร์เชียร์ก็วันนี้ ไลฟ์ก่อนไลฟ์ก่อนเดี๋ยวไม่มีเวลาแล้ว บิงโกนะครับ บิงโกของดี สีน้ำเงินจะเป็นใบใบดีสุดก็จะเป็นใบแอม แต่แอมกูก็คงไม่ได้หรอก ขอจอบพอ จอไฮจอไฮอันเดียวรู้เรื่องนะครับ ยาไปหนึ่งดอกสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม คล้ายๆกันของพี่โกหกหนีไปเที่ยวห้าง <laughs> ของผมอะ แต่นี่นะของผมไปโดดโดดเรียนไปเล่นเกมสมัยก่อน แต่เดี๋ยวนี้ไม่โกหกก็เออเดี๋ยวบอกเออเดี๋ยวมา นั่นแหละแม่เดี๋ยวมาไปไหนไปหาสาวครับ อ้าวเจาะ เจาะมีเดียมมางานคืนทุนยังตอนนี้มีเดียมเท่าไหร่วะ ผมลงไปร้อยยี่สิบห้ายังยังเขาเรียกกำไรมันอยู่ตรงนี้กล่องม่วงกำไรคือกล่องม่วงนะ กล่องน้ำเงินมันเขาเรียกของของฟรีนะของฟรีกล่องนั้นคือของฟรี แต่เสียกล่องม่วงคือเสียตังค์นะ ก็จะนั่งทำบินโตตาตาดำตาแหกนะผมหากาบงกาบอสไอ้เหี้ยไม่เจอ พอ มาเปิดดีฝ่า ได้แค่แรกได้แค่ไหนแค่นั้น ถ้ามันได้ของดีผมจะไปหาการ์ดบอสต่อเพื่อมาลงทุนนะครับแต่ว่าถ้าแม่งไม่ได้ดีอะ พอการ์ดบอสไว้กันแหละทิ้งไว้ ล่าแฟรงกี้อะ แฟรงกี้แต่แฟรงกี้ตีเฮียตีรอบนึงก็เหนื่อยแล้วนะ ตีประมาณสามนาทีอะถ้าข้าวของผมอะ แปลงหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแปลงได้ตัวหนึ่งแล้วกันหนึ่งแปลงหนึ่งแปลงได้ตัวหนึ่ง เอ็กเวลเจ็ดขอเวลสิบได้ไหมอะเวลสิบมีอะวะ E X E X E X เวลสิบ มีเอาไม่ใช่เวลเจ็ด โอ้โหเวลเจ็ด เอ้ยไม่ผูกมัดเหรอ อ๋อเจ็ดแลกเปลี่ยนได้โอเคครับผม ยาครับผมยา แล้วผมลองเปิดแล้วถ้าลองเปิดรวดเดียวแม่งเขาเรียกว่ามันไม่ได้ลุ้นเปิดทีละกล่องผมว่าแม่งได้มันเปิดไปเปิดมาปุ๊บเฮ้ยมันมันได้ของดีแบบมันเฮ้ยเว้ยมันเห็นมันเฮ้ยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเปิดแบบรวดเดียวปุ๊บมันไม่เฮ้ยนะแต่เปิดรวดเดียว เนี่ยมันไม่เฮ้ยไอ้เหี้ยได้ได้จ่อเฉย เฮ้ยปล่อยเลทเลยปล่อยเลท ทำดีทำดี ทำดีครับผม ผมรักเกม Cabal Ultimate Combo ครับ สองเมตรละ ไอ้จ่อจ่อสองเมตรละ จ่อสองเมตรนี่กำไรแล้วนะ กำไรเหรอวะยังยัง เหี้ยปรากฏว่าจ่อจ่อเหลือเมตรละสามสิบถูกต้องอ่ะ ที่สิบเอ็ดดีไม่สิบเอ็ดดี สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองอ่าสิบเอ็ดสิบสอง แล้วผมดูขอขอดูจอผม คืนทุนยังวะ กำไรที่สะสมมา อีนั่นแหละสามสิบ เอ็ม สัตว์เลยไม่ละ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวแม่ก็ขึ้น อ่ะจริงอ่ะถ้าเราไม่ร้อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวแม่ก็ขึ้นช่วงนี้ แต่ช่วงนี้ เอ็ม แม่งขึ้นนะเสียดายนะ โอ้โหพวกนี้อยู่ เนี่ยกำไรกำไรที่ได้จอกเกาะก็ที่เนี่ยแหละผมเปิดที่เนี่ยแหละ ผมหาพิกัด เขาเรียกความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อนะ เนี่ยผมเนี่ยผมไปทำบุญวัดบัวลอยมาก็เรียกเอิร์ธมือทองนะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอิร์ธมือทองนะ ไปครับผมกดที่เปอร์เซ็นต์ครับเปอร์เซ็นต์จากก็จากประสบการณ์การเปิดการ์ดมาหลายรูปแบบมากนะ ไอ้พวกกาชาเนี่ย เจ๊งมาหลายรอบแล้ว ไปครับผมกดที่คำว่าใช่ครับ อ่า ก็ได้เจาะเกาะโอเค ใช้ได้มันใช้ได้ของใช้ ไอ้การ์ดไอ้แพ็คม่วงเนี่ยมันมัน แพ็คม่วงขอเป็นไอ้นี่ได้ป่ะ ใบเขาเรียกใบคิเลตแล้วกัน ใบแม็กด้วย ใบแม็ก แม็กเลตแม็กคิเลตนะครับผมนะซึ่งมันจะขายได้ ถ้าขายไม่ได้ใช้เองแม่งเลยนะครับ โดดไปที่เขาไม่ใช่ใครอยากให้จอขาวบ้างครับผม จอขาวให้ให้ให้จอขาวราคาแปลว่าราคาตลาดเลยร้อนราคาร้อนแต่ผมเปิดนะขายเลยครับร้อน เฮียไม่ได้เลยยังยัง แนวนี้แนวนี้ผมว่าไม่ค่อยดีอ่ะสิบเอ็ดสิบสองไม่ work นี่เป็นแนวล่างอ่ะแนวล่างแนวล่างยี่สิบห้า สองห้า มุมเดิมมุมเดิมครับ เอ้ยเจาะมีเดียมมามาเจาะแดงต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย เนี่ยเมียแม่งม้อนมาไม่ได้ไม่ได้ละผมว่าที่เรานั่งหาจริงเอาเว้ยคือที่เรานั่งทำบิงโกตั้งนานเปิดได้ของอะไรได้ยาอย่างงี้ไม่ได้ไม่ได้ มา เหลือยี่สิบสองกล่องมันค่อยๆไปครับผมนะฝากกดติดตามแก๊งเอิร์ธวีทูให้ด้วยนะทั้งเพจ Facebook แล้วก็ทั้ง Youtube นะครับ Youtube ก็เจ็ดร้อยผู้ติดตามแล้ว นะ ทำมาตั้งนาน ไปครับผมเปิด ใช่อ่าเวลาใช้ได้อยู่ ไม่เป็นไรครับ แล้ว ใจเย็นใจเย็นเราอย่าไปร้อนเว้ยเรากดปุ๊บเดียวปุ๊บมันมันดื้อมันแป๊บเดียวอ่ะ เวลาเปิดของพวกนี้มันต้องใจเย็นๆนะ มันทำให้เราเสียสมาธิเราต้องแบบจิตมั่ง จิตใจมั่นคงนะผมแน่วแน่นะครับผมไปครับแต่ที่เขามาใช่ อื้อหือยาวอ่ะ ยายาไม่ได้แล้ว รอบนี้ยายายเซิร์ฟแนวยี่ห้าไม่ดีครับ ไปครับผมเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แน่เลยวะใบพวกใบแอมใบคิเลตอะไรเงี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ซึ่ง ไอ้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะแม่งเปิดประมาณหมื่นหมื่นอันได้อันนึง หรือเปล่า มันหวยนะ โอ้โหได้เจาะ ไม่เจาะเนี่ยเอาเจาะแดงได้ไหมสีเนี้ยเออเจาะคือเจาะเนี่ยรู้ว่าเจาะแต่เป็นเนี่ยเจาะสีแดงเออ ไม่ได้ไม่ได้ไปแค่สิบเอ็ดเหมือนเดิมอ่ะ ผมว่าสิบเอ็ด ดีสุดแล้ว เจ็ดไม่ได้ละเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดไม่ได้หนึ่งเก้าห้า ยี่สิบเอ็ดโอเค มาอันนี้ก็เปิดไปนะครับผมเปิดแบบใจเย็นๆเราอย่าไปเราอย่าไปคิดเรียกว่าไอ้เหี้ยได้ยาแน่เลยทำมาตั้งนานแม่งไม่ได้อะไรใช่ทำมาตั้งนานไม่ได้อะไรครับ นั่นแหละไอ้เหี้ยไม่ได้อะไรจริงได้ยา อ่าได้ยา คนละเลเวลเลยนะเพื่อเอามาทำเพื่อ อ๋อคนละกล่องมันก็คนละเลเวลถูกแล้ว Happy Birthday มาวงหนึ่งให้วันเดียวอ่ะคือให้วันเดียวทำไมก็ไม่รู้ เหี้ยพรุ่งนี้ก็ไปทำงานถูกต้องอ่ะแม่งไม่มีเวลาฟาร์มนั่นแหละจบ ให้มาแบบเป่าไปอยู่ให้สักเจ็ดวัน เมื่อเด็กครับผมไปครับผมเปิดต่อเปิดเปิด ที่คำว่าใช่ใช่ฝั่งซ้ายบ้างซ้ายซ้ายแบบซ้ายแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยาผมเป็นยาไปต่อครับผม มาเปิดเปิดแล้วเปิดเปิดเปอร์เซ็นต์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  เปิดเปิดมาเปิด เฮียแม่งไม่ได้ดีว่ะ จริงไหม ใครดูใครใครดูใครดูไลฟ์นี้ด้วยเปิดไปด้วยผมว่าได้ดีนะ แล้วก็ rate rate มันชนกันมา จริงเหรอวะไม่รู้ พูดไปนั่นนี่พูดไปเรื่อยนะผมอะ กล่อง วี ทู เนี่ยชื่อของผมอะแก๊งเอิร์ธ วี ทู กันเขาล้อเลียนผม จริงเขาล้อเลียนผมนะผมมาก่อน วี ทู อะแต่อ๋อนี่เขา V V จุด V V dot ทู โอเค นี่ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ โหขัดเขาจะขัด ไม่ได้ครับ เปิดเปิดเปิด โอ้โหเฮ้ย เริ่มไม่ใช่แล้วผมว่าไอ้ ไอ้แค่กล่อง ห้า เอ็ม คือแม่งไม่ได้อะไรเลยนะเว้ยกล่องฟรีสักได้เจาะ ถูกต้องอ่ะกล่องฟรีสึกกล่องฟรีเขาได้เจาะ ผมไปเนี่ยไปเมืองไอ้เนี่ย เมืองเล็กไซต์ โบราณแห่งสถาน ไม่เล็กไซต์ไม่พูดผิด ชื่อเมืองอะไรไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวพาไปดูต้นไม้เนี่ย ต้นไม้มงคลนะครับผมนะ ต้นไม้มงคล ไหนว่าต้นไม้นี่ต้นไม้มงคลนะครับ มาอยู่ใต้ร่มไม้ก็สามารถเปิดได้ดีได้ดีนะ นี่ได้ดีได้ดี ต้องขอพร ขอพรต้องขอพรก่อนบนบานศาลกล่าวนะครับ ขอพรขอพร เวอร์วังนี่อ่ะเกมนี่มันคือเกม ไปครับผมเปิดต่อกาชา คือกล่อง ห้า เอ็ม ผมไม่ได้อะไรดีๆกับเขามั่งเลยอ่ะ อุ้ยลุงนี้เฮ้ยได้เจาะมาเม็ดนึงโอเคสามเก้าเก้าสิบ เอ็ม ละ ตอนนี้เรทเก้าสิบ เอ็ม โอเคเจาะ นี้เฉพาะกล่อง ห้า เอ็ม นะครับ ไอ้เหี้ยพวกนี้ก็ เกะกะ โอ้โหมาอีกแล้ว ไอ้ตัวนี้มันมีอยู่เมืองสามห้านะ เปิดแล้วเปิดเปิด เปิดเปิดให้หมดครับผมเปิด skill buff ต่างๆนะครับ เพิ่มความดุดันได้ยา อืม โอเค พูดถึงพูดมันก็มันไม่มีความเชื่อนะ แต่ก้าวแล้วที่ได้จอบมาเม็ดนึงอ่ะห้าห้า เอ็ม เนี่ย ก็อย่าไปหาทำนะเว้ย จริง ผมแนะนำมาเป็น หนึ่ง เอ็ม ดีกว่านะ เอาคูปองไปซื้อ หนึ่ง เอ็ม อ่ะ ผมว่าแม่งได้ลุ้นกว่านะ เพราะว่าราคาเจาะมีเดียมแม่งก็ราคาแบบตกอ่ะ ได้สามเม็ดมา ไอ้ห้า ห้า เอ็ม คือของของที่ได้คือเม็ดเดียวเนี่ย ส่วนนอกนั้นเป็นยาหมดเลยอ่ะ แล้วก็ merit มาอันนึง แต่ merit ไม่นับอยู่แล้วนะใส่ เออ ต้องไปทำได้อยู่ได้อยู่ การแหกขนเงินนะครับ มา เอาอีกนะครับผม เอาแบบถ้าเปิดนี้กูเชียร์ต่อ ถ้าเปิดแย่ดิ่งดิ่ง โอ้โห ไม่ได้แล้วผมย้ายแนวย้ายแนว เอาเป็นเลขวันเกิดดีกว่าหนึ่งหกนะครับ เลขวันเกิดผมก็เป็นหนึ่งหกนะครับ เลยมาแล้วก็เรียก วันเกิดก็เลยมาแล้วไปครับผม ห้ากล่องสุดท้ายเฮ้ยเอาของไม่ใช่ยาได้ไหม ของไม่ใช่ยาได้ไหม แม่งแบบล่างเลทล่างหมดเลยอะ จริงเลทล่างหมดเลยอะ เอาเลทบนบนได้ไหมครับ เลทล่าง สามกล่องสุดท้าย แนะนำเอาเป็น เอ็ม หนึ่ง นะ ถ้าซื้อคูปองอ่ะเอาเป็น เอ็ม หนึ่ง อย่าไปหาทำห้า ห้า เอ็ม อ่ะแม่งเสียดายว่ะ เนี่ยได้จอยอะเจ็ดสิบแล้วเจ็ดกล่องอ่ะคืออันนี้คือเจ็ดกล่องนะ เนี่ยเจ็ดกล่องต่อต่อยี่สิบห้าเนี่ย กี่กล่องไม่รู้ว่าจำไม่ได้ โอ้โห อ่ะเอาอีกเอาอีกอันนึง <laughs> โอเคครับผมก็ อ่าสรุปนะครับผมก็ได้นี้มาอันหนึ่งนะการแหก การแหกมาหนึ่งนะกล่อง ห้า เอ็ม คือกล่อง ห้า เอ็ม นะครับนะ ให้รู้ไว้ว่าอ่าอย่าไปหาทำเอาเป็นคณะหาบิงโกก็เหนื่อยแล้วใช่ป่ะ หาบิงโกก็เหนื่อยก็มานั่งเปิดอีกแม่งลุ้นอีกก็เหนื่อยนะครับผมนะ นี่นี่นี่ ก็แนะนำมาเป็นกล่องน้ำเงินแล้วกันผมว่า วี หนึ่ง มันโอเคกว่าว่ะสรุปนะจากใจจากใจผมอะกล่อง วี หนึ่ง ได้ทั้ง อี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับผมเจ็ดมา ได้เจาะมาด้วยเป็นไงได้เจาะมาสองเม็ด ส่วนที่เหลือไอไอกล่องม่วงได้อะไร ได้ยา แล้วก็เจาะมาเม็ดหนึ่งนะ เป็นมีเดียมมึงให้เจาะแดงกูก็ได้ นะครับ แล้วอันนี้ต้องไปเปิดช่องอีก เปิดช่องอีก ห้าสิบ เอ็ม ลงไลน์แล้วครับผมไว้เจอกันที อี พี หน้าใครเจอในเกมก็ทักทายนะเจอในวอลก็สวนกันนะใส่ใส่กันเลยนะใส่ผมได้นะผมไม่ว่านะ แต่ผมใส่กลับนะ <laughs> แต่ผมใส่กลับนะ แต่ถ้าผมสู้ไม่ได้ผมก็หนีนะแค่นั้นแหละ ตามสเต็ปวัยรุ่นเมกานะวัยรุ่นเมกาก็เป็นแบบนั้นนะ เมกาไหนไม่รู้อะเมกาบ้านผมอะ